ดูที่กระบอกโช้คนะครับ กระบอกโช้คไม่ควรมีน้ำมันนะครับ ในส่วนของผ้าเบรกนะครับ เราก็มาตรวจสอบดูว่าเนื้อของผ้าเบรกเนี่ยมันเหลือเยอะหรือเปล่า ให้เราตรวจสอบพวกรอยแตกลายงานนะครับ การซื้อ Bigbike นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูรถตอนกลางวันนะครับ เราจะเห็นจุดต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Santos Obey อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจรถ Bigbike มือสองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคารถ Bigbike มือสองถือว่าเป็นราคาที่เราจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆในการตรวจสอบสภาพรถนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะครับ
Okay.
มีจุดสังเกตตรงไหนที่เราควรดูก่อนบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ โดยคำแนะนำนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคำแนะนำในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ จุดแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ เราต้องดูสภาพโดยรวมของรถนะครับว่า สีเนี่ย สภาพสีโอเคไหมนะครับ รถอายุกี่ปีแล้ว แล้วก็ดูสภาพโดยรวมทั่วๆไปของรถนะครับ อย่างสมมติว่าเจ้าของรถเขาบอกว่ารถสภาพดีขี่น้อย สภาพเนี่ยคือแบบว่าเย็นมาเลยนะครับ แต่ว่าเลขไมล์นี่ประมาณ สามถึงห้าพัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าให้ทุกคนนะครับ สันนิษฐานไว้เลยว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ตรงปกนะครับ อาจจะมีการกอเลขไมล์นะครับ เพราะว่าเรื่องเรื่องนี้เพื่อนของผมก็เคยโดนมาแล้วนะครับ เรื่องการกอเลขไมล์รถนะครับ
Nope.
ไปเจอตอนไหน ไปเจอตอนที่เอารถไป service ใหญ่นะครับ คือสภาพเครื่องข้างในเนี่ย ต้องบอกว่าเย็นเลยนะครับ รถแบบว่าไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็จุดต่อไปที่เราจะดูกันนะครับ ผมจะมาดูตรงนี้เลยครับ ดูที่กระบอกโช้คนะครับ กระบอกโช้คไม่ควรมีน้ำมันนะครับ ลองเอามือลูดดูนะครับ ต้องแห้งนะครับ ถ้ามีน้ำมันซึมออกมาเนี่ย ให้สันนิษฐานเลยครับว่าซีลโช้คตรงนี้รั่วนะครับ ให้เราตรวจสอบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลองเอามือลูบดูครับ โดยเฉพาะยี่ห้อ Ducati นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ซีลโช้คของ Ducati ถ้าเข้าศูนย์ สามถึงห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเราไม่ตรวจสอบตรงนี้เราอาจจะต้องควักเนื้อจ่ายเองนะครับ แล้วก็ในจุดต่อไปนะครับที่ผมจะดูก่อนก็คือ ผ้าเบรกนะครับ ในส่วนของผ้าเบรกนะครับ เราก็มาตรวจสอบดูว่าเนื้อของผ้าเบรกเนี่ยมันเหลือเยอะหรือเปล่า เราสามารถใช้งานได้อีกนานไหมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบ แล้วปรากฏว่าซื้อไปแล้วผ้าเบรกมันเหลือน้อย เราก็ต้องเสียตังค์เปลี่ยนอยู่ดีนะครับ โดยรถที่เป็น Bigbike เนี่ย ผ้าเบรกก็ถือว่าราคาสูงนะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่เกรด โอเคครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ที่ผมจะดูก็คือ ยางติดรถนะครับ ให้เรา ลองดูเนื้อยางนะครับ ว่าเนื้อยางแข็งหรือเปล่า ให้เราตรวจสอบพวกรอยแตกลายงานะครับ ถ้ายางที่มันหมดสภาพแล้วเนี่ย ยางเนื้อยางมันจะแข็งนะครับ กดจะไม่ลงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรอยแตกลายงาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ให้เราดูอีกจุดหนึ่งก็คือ วันที่ผลิตยางนะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน ไหนว่าอ่านี่นะครับ มองไม่เห็น อย่างของผมเนี่ยจะเป็นสัปดาห์การผลิตสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ปี สองพันสิบเก้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นยางใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูในจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปที่ผมจะสังเกตเลยก็คือ สังเกตตามตัวเครื่องนะครับ สังเกตดูตามซีลต่างๆนะครับ ว่ามีการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่านะครับ เราก็ก้มดูใต้ท้องเครื่องได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ก็แนะนำให้ ตรวจทั้งสองฝั่งเลยนะครับ การซื้อ Bigbike นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูรถตอนกลางวันนะครับ เราจะเห็นจุดต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราไปกลางคืนเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะครับ การตรวจสอบมันก็จะยากนิดนึงนะครับ ตรงไหนที่คิดว่าเป็นซีลนะครับ เป็นพวกปะเก็นเนี่ย ให้เราตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ ว่าไม่มีพวกคราบน้ำมันรั่วลงมานะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูในจุดต่อไปนะครับ วิธีสังเกตว่ารถที่เราไปดูเนี่ยล้มมาหรือไม่ล้มมานะครับ จุดหลักๆก็คือ ถ้ารถมีการล้มแปะมานะครับ ตรงแฮนด์ตรงนี้ต้องมีรอยแน่นอนนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่จะสัมผัสถนนก่อนนะครับ พักเท้าหลังต้องไม่มีรอยนะครับ พักเท้าคนขับ คันเกียร์นะครับ แล้วก็ บริเวณ โช้คหน้านะครับ ก็ต้องไม่มีรอยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ว่าเจ้าของรถเขายืนยันนะครับ ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ให้เราสำรวจทั้งสองข้างนะครับ ต้องไม่มีรอยการขูดนะครับ จุดต่อมาที่เราจะสำรวจดูนะครับ สำหรับรถที่คิดว่าไม่มีอุบัติเหตุก็คือบริเวณแข้งเครื่องนะครับ ต้องไม่มีรอยนะครับ คอท่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เช็คช่วงบริเวณแผงคอนะครับ เช็คโช้คหน้านะครับว่าอยู่ในรูปทรงปกตินะครับ ไม่บิดงอหรือว่าบิดเบี้ยวนะครับ การเลือกซื้อรถมือสองก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ครับ ในจุดต่อมาที่เราจะดูก็คือหม้อน้ำนะครับ
Okay.
ให้ตรวจดูว่าหม้อน้ำเนี่ยมีรอยบุบเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามีรอยบุบเยอะเนี่ย แน่นอนครับ มันก็จะมีผลต่อการระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ราคาสูงมากนะครับสำหรับหม้อน้ำ Bigbike นะครับ ครับ เดี๋ยวก็ไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของล้อนะครับ ก็ให้ดูสภาพโดยรวมทั่วไปนะครับ ไม่คดไม่งอไม่ดุ้งนะครับ ก็ให้ตรวจทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ เพราะว่าล้อนี่ก็ถือว่าเป็น ชิ้นส่วนที่ราคาสูงนะครับ ไม่คดไม่งอไม่ดุ้งก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการดูเรื่องล้อของ Bigbike นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในจุดต่อมานะครับ เราลองเปิดสวิตช์เครื่องดูนะครับ สวิตช์ทุกอย่างต้องทำงานปกตินะครับ เราก็ลองทดสอบดูได้เลยนะครับ เช่นไฟเลี้ยวนะครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
ระบบไฟฟ้านี่ก็สำคัญนะครับ ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ
나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
เดี๋ยวลองเปิดไฟฉุกเฉินดูนะครับ
Hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, I miss you baby. Hey hey yeah, yeah. 난 좀 더
แล้วก็ลองพวกสัญญาณแตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราสามารถขอเจ้าของรถสตาร์ทเครื่องได้ ให้เราสตาร์ทเครื่องแล้วลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับว่าไม่มีเสียงดังที่มันผิดปกตินะครับ เราก็ลองสตาร์ททิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
Okay.
ครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ให้เราเช็คสีของน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าสีเริ่มดำนะครับ หรือสีเริ่มเข้มเนี่ย ก็สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะคุยกับเจ้าของรถยังไงนะครับ ว่าให้เขาเปลี่ยนให้เราก่อนซื้อขายหรือเปล่า หรือว่าเราจะเอาไปเปลี่ยนเองแล้วก็อาจจะขอส่วนลดนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตสีของน้ำมันเบรกนะครับ ถ้าสียิ่งใสเนี่ยก็แสดงว่าเป็นน้ำมันใหม่นะครับ ก็สบายใจได้ สังเกตพวกน้ำมันหล่อเย็นต่างๆนะครับ อยู่ในระดับปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในจุดสุดท้ายที่ผมจะดูนะครับ ก็คือโซ่กับสเตอร์นั่นเองนะครับ สังเกตว่าสเตอร์เนี่ย ถ้ายังมีฟันยังหนาอยู่ก็ใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็โซ่ดูว่าเป็นสนิมหรือเปล่านะครับ โซ่มีการเคลื่อนตัวดีหรือเปล่า โซ่ตายหรือเปล่านะครับ ก็ให้ตรวจสอบว่าข้อโซ่นะครับ ยังหมุนได้ปกตินะครับ ไม่แข็งตัวนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าโซ่ตายนะครับ ต้องบอกว่าโซ่กับสเตอร์ Bigbike เนี่ย เป็นอะไรที่เปลี่ยนทีก็ราคาแรงมากนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่เกรดนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เราจะแนะนำวิธีการตรวจสอบสภาพรถเบื้องต้นนะครับ เห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าบางคนจะซีเรียสเรื่องความสวยงามของรถนะครับ จะดูละเอียดมาก บางคนก็คือไม่ซีเรียสเลย ขอแค่ว่ามีรถไปขี่ก็พอแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปของเรานะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้เรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ